โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเว็บ ไอ ดี เทพนะครับ ก็มีคนบอกว่าให้ผมลองสุ่มในมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินและสุ่มได้เพชรคูณสองนะครับผมก็จะมาสุ่มนะครับจะมีของรางวัลมากมายนะครับจะมีพวกท่าปักธงแล้วก็มีพวกสุ่ม iPhone แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็ สุ่ม YouTube แล้วก็สุ่มอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเชิญนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครนะครับไปโอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ นี่ครับวิธีการสมัครนะให้เราใส่เชื่อมต่อกับเฟซนะครับถ้าเราเชื่อมต่อกับเฟซไม่ได้เราก็สมัครนะครับแล้วก็อ่านแล้วเราก็ใส่ตามนะครับใส่ให้ถูกนะครับ นี่นะครับมันก็จะเขียนบอกอยู่นะครับแล้วก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับพอเราใส่เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าเว็บนะครับอันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมนะครับกดเข้าไปตรงกลางเลยครับเราจะเติมแบบซองอั่งเปานะครับนี่ครับแล้วก็ดูวิธีการใช้งานนะครับตรงสีฟ้าๆกดเข้าไปครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูวิธีการเติมครับนี่มันก็จะบอกอยู่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดู ดูให้เข้าใจนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ กดปิดไปนะครับ พอเราปิดแล้วกดปิดนี่นะครับแล้วก็ใส่ลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์มาแล้วก็ใส่นะครับผมจะสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาห้าถึงสามสิบเครดิตนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราไม่รีบ ได้ห้าถึงสามสิบเครดิตแล้วทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ผมจะลองเพิ่มโอกาสเป็นคูณสิบดูนะครับเพิ่มโอกาสเป็นคูณสิบนะครับมันจะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงเฮ้ย ผมสุ่มไปไม่กี่เพชรเองนะครับสุ่มไปไม่ใช่สิสุ่มไปไม่กี่เครดิตเองนะครับได้ท่าปักธงแล้วนี่นะครับสุ่มได้ไอดีคนรวยนะครับเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับมันก็จะเขียนบอกอยู่นะครับว่าเราได้ท่านี่เราก็ติดต่อเพจไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ผมจะทำการทักเพจไปโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสทับคนไม่ใช่สิรหัสคนรวยแล้วนะครับก็ผมจะเข้ารหัส Free Fire ให้ดูนะครับแล้วก็ทักไปนะครับว่าเราได้ พร้อมกับหลักฐานนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับไปโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ไอดีคนรวยมาแล้วนะครับนี่นะครับแหกตาดูเลยนะครับใครที่บอกว่าผมสุ่มเซิร์ฟนอกนะครับดูนี่ดูกิจกรรมดูท่าปักธงเป้งนี่นะครับ ถ้าสกาเอาไอคีครับนี่เห็นไหมใครที่บอกว่าผมสุ่มเซิร์ฟนอกดูกิจกรรมด้วยนะครับดูนะครับ ดูเพจผมดิได้แปดพันนะครับมี คือแบบสุ่มหมดไปไม่กี่เครดิตนะครับคือได้มาอย่างคุ้มอ่ะทุกคนก็ดูดิแถมสุ่ม แถมไอ้ลูกสองควงนี่เพิ่งมานะครับ โอเคนะครับใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู คลิปกันเลยนะครับโอเคครับไป
โอเคครับผมวันนี้ผมก็เอารหัส Free Fire ตัวเดิมมาแจกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่มีใครได้นะครับ ก็ กติกาที่ผมจะบอกนะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์แล้วก็ดูคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดติดตามและคนเข้าและคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนนะครับ ตัวละครตัวละครหลักๆที่ใช้ก็น่าจะเป็น แคลลี่แล้วก็แม็กซิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็เป็นรหัสที่ผมซื้อมานะครับ แต่ นี่นะครับ การแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ของก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ดูเอาเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครแม็กซิมกันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คอลเลกชันกันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธ อาวุธก็จะดูเอาเองเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกกติกาให้กับคนที่อยากได้จริงๆนะครับ กดไลค์ให้ผมดูคลิปไม่จบ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแบบฟรีๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน